มีคนบางคนที่เมื่ออยู่ใกล้แล้วรู้สึกดีรู้สึกอยากฟังอยากเข้าใกล้ แต่บางคนแม้จะพยายามแค่ไหนกลับรู้สึกว่ามีระยะห่างที่มองไม่เห็น อะไรคือสิ่งที่ทำให้คนคนหนึ่งเป็นที่หลงใหล โดยที่เขาไม่ต้องพยายาม บางคนคิดว่าเป็นเพราะรูปร่างหน้าตา แต่เคยสังเกตไหมว่ามีบางคนไม่ได้ดูดีที่สุด แต่กลับมีเสน่ห์จนใครก็อยากคุย สิ่งที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังคือจิตวิทยาของแรงดึงดูด คนที่ทำให้ใครก็อยากเข้าใกล้มักมีสิ่งหนึ่งเหมือนกัน พวกเขามักทำให้คนรอบตัวรู้สึกดี ไม่ใช่ด้วยคำพูดที่ประดิษฐ์ขึ้น แต่ด้วยพลังงานที่พวกเขาส่งออกมา พวกเขาไม่ได้แกล้งเป็นคนดี แต่เป็นคนที่เข้าใจผู้อื่นได้ลึกซึ้ง เวลาคุยกับใครพวกเขาไม่ได้แค่ฟังแต่รับรู้และเข้าใจ เมื่อคุณรู้สึกว่าอีกฝ่ายเข้าใจคุณจริง ๆ คุณจะอยากคุยกับเขาต่อ และนี่คือสิ่งที่คนที่มีเสน่ห์เป็นธรรมชาติมักทำได้โดยไม่ต้องฝืน อีกสิ่งหนึ่งที่พวกเขามีคือความสบายใจเมื่ออยู่ใกล้ พวกเขาไม่ได้พยายามแสดงว่าตัวเองสำคัญ ไม่ได้ต้องการให้ใครยอมรับ แต่กลับเป็นคนที่ทำให้คนรอบตัวรู้สึกเป็นตัวเองได้โดยไม่ต้องพยายาม บางครั้งเสน่ห์ไม่ได้มาจากการพูดเยอะ แต่มาจากความเงียบที่ทำให้คนอื่นรู้สึกปลอดภัย พวกเขาไม่ได้พูดเพื่อให้ตัวเองดูดี แต่พูดเพราะเข้าใจว่าอีกฝ่ายต้องการฟังอะไร พวกเขามีความมั่นใจที่ไม่ต้องการการยืนยันจากใคร และเพราะแบบนั้นพวกเขาจึงเป็นที่ดึงดูด ไม่ต้องพยายามเรียกร้องความสนใจ แต่กลับได้รับความสนใจ เสน่ห์ไม่ใช่สิ่งที่สร้างขึ้นจากภายนอก แต่เป็นสิ่งที่สะท้อนจากภายใน คนที่ดึงดูดใจคนอื่นมักไม่ได้ทำเพื่อให้คนอื่นชอบ แต่พวกเขาเข้าใจว่าทุกคนต้องการความรู้สึกแบบเดียวกัน ต้องการรู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่า ต้องการรู้สึกว่าได้รับการยอมรับ และพวกเขาทำให้คนรอบตัวรู้สึกแบบนั้นโดยไม่ต้องพยายาม นี่คือเหตุผลว่าทำไมใครๆถึงหลงใหลในตัวพวกเขา และหากมองให้ลึกลงไป คนที่มีเสน่ห์ไม่ได้แค่ทำให้คนรอบข้างรู้สึกดีเท่านั้น แต่พวกเขายังมีบางอย่างที่ทำให้คนอื่นอยากอยู่ใกล้ บางคนอาจเรียกสิ่งนี้ว่าพลังงาน บางคนอาจเรียกว่าบรรยากาศที่พวกเขาสร้างขึ้น แต่ไม่ว่าจะเรียกมันว่าอะไรสิ่งนี้ ส่งผลต่อความรู้สึกของคนรอบตัว พวกเขาไม่จำเป็นต้องเป็นคนที่เสียงดังที่สุดในห้อง แต่เป็นคนที่เมื่ออยู่ใกล้แล้วรู้สึกอบอุ่นและปลอดภัย สิ่งที่น่าสนใจคือพวกเขาไม่ได้ทำตัวให้ดูเป็นมิตรจนเกินไป ไม่ได้พยายามเอาใจทุกคน แต่กลับมีเสน่ห์ที่ทำให้คนอื่นอยากเข้าหา เพราะพวกเขาเข้าใจจิตวิทยาของแรงดึงดูด หนึ่งในสิ่งที่พวกเขาทำได้ดีคือการให้ความสนใจโดยไม่คาดหวังสิ่งตอบแทน เมื่อคุยกับใครพวกเขาไม่ได้คิดถึงแต่ตัวเอง ไม่ได้รอโอกาสพูดแค่เรื่องของตัวเอง แต่พวกเขาฟังอย่างแท้จริง เมื่อคนเรารู้สึกว่าได้รับการรับฟัง เราจะรู้สึกเชื่อมโยงกับคนคนนั้นมากขึ้น นอกจากนี้พวกเขายังมีทักษะอีกอย่างที่น่าสนใจ พวกเขาสามารถทำให้คนอื่นรู้สึกพิเศษ ไม่ใช่ด้วยคำพูดหวานหู หรือคำชมที่ไม่มีความหมาย แต่พวกเขามองเห็นสิ่งที่คนอื่นมองข้าม พวกเขาให้ความสนใจกับรายละเอียดเล็กๆ ที่หลายคนมองข้ามไป ลองนึกถึงช่วงเวลาที่มีคนสังเกตเห็นอะไรบางอย่างเกี่ยวกับคุณที่ไม่มีใครเคยพูดถึง มันทำให้รู้สึกดีใช่ไหม เพราะสิ่งนี้ทำให้รู้ว่าคุณมีความหมาย คนที่ดึงดูดคนอื่นได้มักมีทักษะนี้โดยธรรมชาติ พวกเขาไม่จำเป็นต้องพยายามเป็นจุดสนใจ แต่พวกเขาสร้างความรู้สึกที่ทำให้คนอื่นอยากอยู่ใกล้ ไม่ใช่เพราะพวกเขาทำให้ตัวเองดูน่าสนใจ แต่เพราะพวกเขาทำให้คนรอบข้างรู้สึกมีค่า และนี่คือหนึ่งในเหตุผลที่ทำให้ใครก็หลงใหลในตัวพวกเขา และอีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้พวกเขามีเสน่ห์ คือพวกเขาไม่กลัวที่จะเป็นตัวเอง พวกเขาไม่ได้พยายามทำตัวให้เหมือนใคร ไม่ได้ปรับตัวเพื่อให้ทุกคนชอบ แต่กลับเป็นตัวของตัวเองในแบบที่มั่นใจ และไม่ต้องการการยอมรับจากใคร นี่เป็นสิ่งที่คนรอบข้างรับรู้ได้ โดยไม่ต้องพูดออกมา เพราะความมั่นใจที่แท้จริงไม่ได้มาจากการแสดงออกทางคำพูด แต่มาจากความรู้สึกข้างใน คนที่ดึงดูดใจคนอื่นมักไม่ได้พยายามพิสูจน์ตัวเอง แต่พวกเขามีความมั่นคงในตัวเอง พวกเขารู้ว่าตัวเองเป็นใคร และไม่ได้ต้องการให้ใครมายืนยันคุณค่าของตัวเอง เมื่อเราอยู่ใกล้คนที่มีพลังแบบนี้ เราจะรู้สึกว่าพวกเขาน่าติดตาม ไม่ใช่เพราะพวกเขาเรียกร้องความสนใจ แต่เพราะพวกเขาเป็นตัวเองโดยไม่ต้องพยายาม อีกสิ่งที่ทำให้พวกเขามีเสน่ห์ คือพวกเขารู้จักการสร้างปริศนาในตัวเอง พวกเขาไม่ได้เปิดเผยทุกอย่างให้ทุกคนรู้ตั้งแต่แรก ไม่ได้รีบอธิบายทุกอย่างเกี่ยวกับตัวเอง พวกเขาให้คนอื่นค่อยๆค้นพบทีละนิด และนี่คือสิ่งที่ทำให้พวกเขาน่าสนใจ ลองคิดถึงหนังสือที่คุณอ่านแล้วอยากรู้หน้าต่อไป คนที่มีเสน่ห์ก็เหมือนหนังสือที่น่าติดตาม พวกเขาไม่ได้เปิดเผยทุกอย่างจนหมด แต่ทำให้คนอื่นอยากรู้จักมากขึ้น นี่ไม่ใช่เรื่องของการเล่นเกมจิตวิทยา แต่เป็นธรรมชาติของคนที่รู้จักจังหวะในการสร้างความสัมพันธ์ พวกเขาให้คุณค่ากับตัวเองพอ ที่จะไม่ต้องเปิดเผยทุกอย่างเร็วเกินไป และนี่คือเหตุผลว่าทำไมใครที่ได้เจอพวกเขาแล้วมักจะอยากรู้จักให้ลึกขึ้น เพราะเสน่ห์ที่แท้จริงไม่ใช่แค่รูปลักษณ์ภายนอก แต่มันคือความรู้สึกที่คุณส่งออกมา เป็นพลังที่ดึงดูดคนอื่นโดยไม่ต้องพยายาม และเมื่อคุณเข้าใจสิ่งนี้ คุณจะไม่ต้องวิ่งไล่ตามความสนใจจากใครอีกเลย อีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้คนเหล่านี้เป็นที่หลงใหล คือพวกเขาไม่ได้ต้องการให้ทุกคนชอบ พวกเขารู้ว่าไม่ว่าใครก็ไม่สามารถทำให้ทุกคนพอใจได้ทั้งหมด ดังนั้นพวกเขาไม่ได้เสียพลังไปกับการพยายามเอาใจทุกคน พวกเขาเลือกที่จะเป็นตัวเอง และดึงดูดคนที่เข้ากันได้จริง ฮ่าฮ่า นี่คือสิ่งที่ทำให้พวกเขาดูมีคุณค่า เพราะเมื่อคุณไม่พยายามเอาใจใครมากเกินไป คุณจะมีพลังบางอย่างที่ทำให้คนอื่นอยากรู้จักมากขึ้น ลองนึกถึงคนที่ไม่กลัวการถูกปฏิเสธ พวกเขามีความมั่นใจในตัวเองไม่ใช่แบบที่โอ้อวด แต่เป็นแบบที่สงบและมั่นคง พวกเขาไม่รู้สึกว่าต้องอธิบายตัวเองให้ทุกคนเข้าใจ และนี่คือสิ่งที่ทำให้พวกเขาน่าดึงดูด ความลึกลับเป็นส่วนหนึ่งของเสน่ห์ บางคนคิดว่าต้องพูดเยอะต้องเปิดเผยทุกเรื่อง แต่จริงๆ แล้วคนที่มีเสน่ห์รู้ว่าการเว้นจังหวะเป็นสิ่งสำคัญ พวกเขารู้ว่าอะไรควรพูด และอะไรควรเก็บไว้ให้คนอื่นค่อยๆ ค้นพบ พวกเขาไม่รีบเปิดเผยทุกอย่างเกี่ยวกับตัวเอง แต่ให้โอกาสให้คนอื่นได้ค่อยๆ รู้จัก นี่คือสิ่งที่ทำให้พวกเขาน่าสนใจ พวกเขาไม่ได้ใช้เสน่ห์เพื่อควบคุมใคร แต่ใช้มันเพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่แท้จริง พวกเขาไม่ได้ต้องการให้คนอื่นมาหลงใหล แต่เพราะพวกเขาเข้าใจจิตวิทยาของแรงดึงดูด ใครที่ได้เจอพวกเขามักจะรู้สึกว่าอยากอยู่ใกล้ และสิ่งนี้เกิดขึ้นโดยธรรมชาติไม่ต้องพยายาม เพราะเสน่ห์ที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การทำให้คนอื่นชอบเรา แต่อยู่ที่การเป็นตัวเอง และปล่อยให้คนที่ใช่ถูกดึงดูดเข้ามาเอง และสิ่งที่ทำให้คนเหล่านี้น่าหลงใหล คือพวกเขาเข้าใจว่าความเงียบมีพลัง พวกเขาไม่ได้พูดเพียงเพื่อเติมเต็มช่องว่าง ไม่ได้พยายามเป็นศูนย์กลางของทุกบทสนทนา แต่พวกเขารู้ว่าเมื่อไหร่ควรพูดและเมื่อไหร่ควรฟัง ลองนึกถึงคนที่เวลาคุยด้วยแล้วรู้สึกสบายใจ พวกเขาไม่ได้พูดเพื่อโอ้อวด แต่พูดเพราะต้องการสร้างความเข้าใจ พวกเขาไม่ได้ฟังเพื่อรอพูด แต่ฟังเพราะอยากรู้จักคุณจริง ฮ่าฮ่า นี่คือสิ่งที่ทำให้พวกเขามีเสน่ห์โดยไม่ต้องพยายาม อีกสิ่งหนึ่งที่พวกเขามีคือความสงบนิ่งจากภายใน ไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ไหนพวกเขาไม่หวั่นไหวไปกับทุกอย่างรอบตัว ไม่ใช่เพราะพวกเขาไม่รู้สึกอะไร แต่เพราะพวกเขารู้ว่าความสงบเป็นพลังที่แท้จริง ลองสังเกตดูคนที่เรามักให้ความเคารพ มักไม่ใช่คนที่เสียงดังที่สุด แต่มักเป็นคนที่มีความมั่นคงในตัวเอง พวกเขาไม่ได้ต้องการการยืนยันจากใคร และนี่คือสิ่งที่ทำให้พวกเขาดูมีอำนาจโดยธรรมชาติ พวกเขารู้ว่าการสร้างเสน่ห์ไม่ได้หมายถึงการทำให้ทุกคนสนใจ แต่หมายถึงการเป็นตัวเอง และปล่อยให้แรงดึงดูดทำงานของมันเอง พวกเขารู้ว่าคนที่ใช่จะเข้ามาเอง พวกเขาไม่ได้ไล่ล่าความสนใจ แต่เป็นคนที่ใครๆก็อยากอยู่ใกล้ และทั้งหมดนี้ไม่ใช่เพราะพวกเขาพยายามให้ใครหลงใหล แต่เพราะพวกเขาเข้าใจว่าเสน่ห์ที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การทำให้คนอื่นประทับใจ แต่อยู่ที่การเป็นตัวเองในแบบที่ไม่ต้องพยายาม และสิ่งที่ทำให้พวกเขาเป็นที่หลงใหล คือพวกเขาไม่ได้ต้องการให้ใครมาสนใจพวกเขาตลอดเวลา พวกเขาสามารถอยู่กับตัวเองได้อย่างสงบ โดยไม่ต้องการการยืนยันจากใคร ความมั่นใจของพวกเขาไม่ได้มาจากคำชม ไม่ได้มาจากจำนวนคนที่สนใจพวกเขา แต่มาจากความรู้สึกภายในที่มั่นคง ลองนึกถึงคนที่ไม่กลัวความเงียบ พวกเขาไม่จำเป็นต้องเติมเต็มความว่างเปล่าด้วยคำพูด แต่กลับทำให้ความเงียบนั้นมีพลัง พวกเขารู้ว่าบางครั้งคำพูดที่ไม่ได้พูดอาจส่งผลมากกว่าคำพูดที่ใช้จริง ฮ่าฮ่า นี่คือสิ่งที่ทำให้พวกเขาแตกต่างจากคนทั่วไป พวกเขาไม่เร่งรีบเปิดเผยทุกอย่างเกี่ยวกับตัวเอง ไม่ได้พยายามทำให้ทุกคนเข้าใจพวกเขาทันที แต่ให้คนอื่นได้ค่อยๆค้นพบทีละนิด และนี่คือสิ่งที่ทำให้พวกเขาน่าสนใจ เสน่ห์ของพวกเขาไม่ได้มาจากการพยายามทำตัวให้โดดเด่น แต่มาจากการเป็นตัวเองอย่างแท้จริง พวกเขาไม่ได้พยายามสร้างภาพลักษณ์ที่ไม่ใช่ตัวเอง แต่แสดงออกถึงตัวตนที่แท้จริง โดยไม่ต้องกลัวว่าคนอื่นจะคิดอย่างไร และเพราะพวกเขามีความมั่นใจในตัวเองแบบนี้ พวกเขาจึงมีพลังดึงดูดที่ทำให้คนรอบตัวรู้สึกอยากอยู่ใกล้ พวกเขาไม่ได้ต้องการเป็นที่รักของทุกคน แต่กลับเป็นที่จดจำโดยไม่ต้องพยายามให้ใครมาสนใจ นี่คือสิ่งที่ทำให้พวกเขาเป็นที่หลงใหล และเป็นสิ่งที่ใครหลายคนอยากมีแต่ไม่สามารถเลียนแบบได้ อีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้พวกเขามีเสน่ห์ คือพวกเขาไม่ยึดติดกับความต้องการของคนอื่น พวกเขาไม่ได้ใช้ชีวิตเพื่อทำให้ใครพอใจ แต่ใช้ชีวิตในแบบที่พวกเขาเชื่อมั่น นี่เป็นสิ่งที่ทำให้พวกเขาแตกต่าง เพราะคนส่วนใหญ่มักต้องการการยอมรับจากผู้อื่น แต่คนที่มีเสน่ห์เข้าใจว่าการเป็นตัวเองอย่างแท้จริงสำคัญกว่าการพยายามทำให้ทุกคนชอบ พวกเขาไม่ต้องการความสนใจจากทุกคน แต่พวกเขารู้ว่าคนที่เหมาะสมจะถูกดึงดูดเข้ามาเอง ลองสังเกตดูคนที่มีพลังดึงดูดสูงมักเป็นคนที่มีเป้าหมายของตัวเอง พวกเขาไม่ได้ใช้ชีวิตเพื่อให้ใครมาเติมเต็ม แต่พวกเขามีบางอย่างที่ขับเคลื่อนตัวเองอยู่เสมอ พวกเขาไม่ต้องการให้ใครมาให้คุณค่า เพราะพวกเขารู้ว่าคุณค่าของตัวเองไม่ได้ขึ้นอยู่กับคำพูดของใคร และนี่คือสิ่งที่ทำให้พวกเขาน่าดึงดูด คนเรามักสนใจคนที่มั่นคงในตัวเอง คนที่รู้ว่าตัวเองต้องการอะไร และไม่หวั่นไหวไปกับสิ่งรอบข้าง พวกเขาไม่ต้องทำให้ตัวเองเป็นที่สนใจ แต่กลับได้รับความสนใจโดยธรรมชาติ เพราะพวกเขาไม่ได้ไล่ล่าความรักหรือความสนใจจากใคร แต่ใช้ชีวิตในแบบที่พวกเขาเลือกเอง และนั่นคือสิ่งที่ทำให้ใครหลายคนอยากเข้าหา ไม่ใช่เพราะพวกเขาพยายามทำให้ใครชอบ แต่เพราะพวกเขาเข้าใจว่าเสน่ห์แท้จริง คือการเป็นตัวเองโดยไม่ต้องพยายามพิสูจน์อะไรให้ใครเห็น อีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้พวกเขามีเสน่ห์ คือพวกเขาไม่ได้ทำตัวเป็นคนที่ต้องการทุกสิ่งจากทุกคน พวกเขาไม่ใช่คนที่พยายามเอาใจทุกคนตลอดเวลา แต่รู้จักเลือกว่าใครคือคนที่ควรให้พลังงานและความสนใจ พวกเขาให้คุณค่ากับเวลาของตัวเอง และเพราะแบบนั้นคนอื่นจึงรู้สึกว่าเวลาที่ได้อยู่กับพวกเขามีความหมาย ลองนึกถึงคนที่คุณรู้สึกว่าเมื่ออยู่ใกล้แล้วรู้สึกพิเศษ พวกเขาอาจไม่ได้พูดอะไรมาก แต่เมื่อพูดหรือทำอะไรบางอย่างมันกลับส่งผลลึกซึ้ง พวกเขาไม่พยายามเป็นที่สนใจของทุกคน แต่กลับกลายเป็นคนที่ใครๆก็อยากอยู่ใกล้ พวกเขารู้ว่าเสน่ห์ไม่ได้มาจากการพยายามทำให้ทุกคนรัก แต่มาจากการที่พวกเขารู้คุณค่าของตัวเอง พวกเขาไม่กลัวที่จะเดินออกจากสิ่งที่ไม่เหมาะกับตัวเอง และนี่คือสิ่งที่ทำให้พวกเขาเป็นที่น่าหลงใหล พวกเขาไม่ได้ไขว่คว้าความสนใจ แต่กลับเป็นคนที่คนอื่นอยากได้รับความสนใจจากพวกเขา พวกเขาไม่ได้พยายามเข้าหาใครเพื่อเติมเต็มตัวเอง แต่พวกเขารู้จักเติมเต็มตัวเองก่อน พวกเขาเข้าใจว่าเสน่ห์ที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การทำให้คนอื่นสนใจ แต่มันอยู่ที่การเป็นคนที่มีค่าพอที่ใครๆก็อยากเข้าหาเอง และนั่นคือเหตุผลที่ทำให้พวกเขามีพลังดึงดูด โดยไม่ต้องพูดหรือพยายามทำอะไรเลย อีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้พวกเขาเป็นที่น่าหลงใหล คือพวกเขามีความลึกลับในแบบที่ไม่ได้ถูกสร้างขึ้น แต่เป็นธรรมชาติของพวกเขาเอง พวกเขาไม่ได้เปิดเผยทุกอย่างเกี่ยวกับตัวเองในทันที แต่ให้คนอื่นค่อยๆค้นพบทีละนิด นี่คือสิ่งที่ทำให้พวกเขาน่าสนใจ พวกเขารู้ว่าความดึงดูดใจไม่ได้เกิดจากการเล่าเรื่องทั้งหมดของตัวเองตั้งแต่แรก แต่มันเกิดจากการเว้นระยะให้คนอื่นอยากรู้จักมากขึ้น ลองนึกถึงคนที่คุณเคยสนใจ พวกเขามักมีบางอย่างที่ทำให้คุณอยากเข้าใจลึกขึ้น พวกเขาไม่ได้เร่งรีบให้คุณรู้จักพวกเขาทั้งหมด แต่ปล่อยให้ความสนใจเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ นี่คือสิ่งที่ทำให้พวกเขามีเสน่ห์โดยไม่ต้องพยายาม พวกเขาไม่กลัวที่จะให้คนอื่นใช้เวลาเรียนรู้ตัวตนของพวกเขา พวกเขาไม่รู้สึกว่าต้องรีบพิสูจน์ตัวเองให้ใครยอมรับ แต่กลับมีพลังที่ทำให้คนอื่นอยากรู้จักมากขึ้น เพราะพวกเขารู้ว่าเสน่ห์ไม่ได้มาจากการเปิดเผยทุกอย่าง แต่มาจากความสมดุลระหว่างความเปิดเผยและความลึกลับ พวกเขารู้ว่าคนที่มีเสน่ห์ไม่ใช่คนที่เล่าเรื่องของตัวเองตลอดเวลา แต่เป็นคนที่รู้ว่าเมื่อไหร่ควรให้ และเมื่อไหร่ควรเก็บไว้ และเพราะพวกเขามีความเข้าใจแบบนี้ พวกเขาจึงเป็นคนที่ใครๆก็อยากเข้าใกล้ ไม่ใช่เพราะพวกเขาพยายามให้ใครสนใจ แต่เพราะพวกเขาเป็นตัวเองในแบบที่น่าสนใจอยู่แล้ว อีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้พวกเขามีเสน่ห์ คือพวกเขาไม่พยายามทำให้ตัวเองสมบูรณ์แบบ พวกเขาไม่กลัวที่จะแสดงด้านที่เป็นธรรมชาติของตัวเอง และนี่คือสิ่งที่ทำให้พวกเขาน่าดึงดูด เพราะคนเรามักหลงใหลในสิ่งที่รู้สึกจริงใจ ไม่ใช่สิ่งที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อให้ดูดี ลองนึกถึงคนที่คุณรู้สึกว่าอยู่ใกล้แล้วสบายใจ พวกเขาไม่ได้พยายามทำให้ตัวเองดูไร้ที่ติ แต่พวกเขายอมรับตัวเองในแบบที่เป็น พวกเขาไม่กลัวที่จะหัวเราะกับความผิดพลาดของตัวเอง พวกเขาไม่กลัวที่จะแสดงความเปราะบางเมื่อถึงเวลาเหมาะสม และนี่คือสิ่งที่ทำให้พวกเขาเข้าถึงได้ พวกเขาไม่ได้สร้างกำแพงเพื่อทำให้ตัวเองดูสูงส่ง แต่พวกเขาเป็นคนที่ทำให้คนอื่นรู้สึกว่าไม่ต้องพยายามมากเกินไปเมื่ออยู่ใกล้ พวกเขารู้ว่าเสน่ห์ไม่ได้มาจากการเป็นคนที่สมบูรณ์แบบที่สุด แต่มาจากการเป็นคนที่จริงใจที่สุด พวกเขาไม่กลัวที่จะพูดว่าฉันไม่รู้ พวกเขาไม่กลัวที่จะยอมรับว่าตัวเองมีข้อบกพร่อง และนี่คือสิ่งที่ทำให้พวกเขาแตกต่าง เพราะในโลกที่เต็มไปด้วยคนที่พยายามทำให้ตัวเองดูดี คนที่กล้าจะเป็นตัวเองคือคนที่น่าหลงใหลที่สุด พวกเขาไม่พยายามให้ใครมารักพวกเขา แต่เพราะพวกเขารักตัวเองในแบบที่เป็น ใครๆก็อยากรักพวกเขาเช่นกัน อีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้พวกเขามีเสน่ห์ คือพวกเขาไม่พยายามแข่งขันกับใคร พวกเขาไม่ได้มองคนอื่นเป็นคู่แข่ง แต่พวกเขามองว่าทุกคนมีเส้นทางของตัวเอง พวกเขาไม่รู้สึกว่าต้องเปรียบเทียบตัวเองกับใคร และนี่คือสิ่งที่ทำให้พวกเขามีพลังดึงดูดโดยธรรมชาติ ลองนึกถึงคนที่คุณเคยชื่นชม พวกเขามักเป็นคนที่มั่นใจในเส้นทางของตัวเอง พวกเขาไม่ต้องการให้คนอื่นรู้สึกด้อยกว่า แต่กลับเป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่นอยากเติบโต พวกเขารู้ว่าความมั่นใจที่แท้จริง ไม่ได้มาจากการทำให้ตัวเองดูเหนือกว่าใคร แต่เป็นการรู้จักคุณค่าของตัวเองโดยไม่ต้องเปรียบเทียบ พวกเขาไม่ได้ใช้เวลาหมดไปกับการพยายามเป็นเหมือนคนอื่น แต่พวกเขาใช้พลังงานทั้งหมดเพื่อเป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด และนี่คือสิ่งที่ทำให้พวกเขาเป็นที่น่าหลงใหล พวกเขาไม่สนใจว่าจะต้องเป็นที่หนึ่ง พวกเขาสนใจแค่ว่าตัวเองกำลังเดินไปข้างหน้าในทางของตัวเองหรือไม่ พวกเขาไม่ได้ใช้ชีวิตเพื่อพิสูจน์อะไรให้ใครเห็น แต่พวกเขาใช้ชีวิตในแบบที่ตัวเองเชื่อมั่น และเพราะพวกเขามีแนวคิดแบบนี้ พวกเขาจึงเป็นคนที่ใครๆอยากอยู่ใกล้ พวกเขาไม่ได้พยายามชนะใคร แต่พวกเขาชนะใจตัวเอง และนั่นคือสิ่งที่ทำให้พวกเขามีเสน่ห์โดยไม่ต้องพยายามเลย อีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้พวกเขาเป็นที่หลงใหล คือพวกเขารู้จักสร้างขอบเขตให้กับตัวเอง พวกเขาไม่ได้ยอมให้ทุกคนเข้ามาในชีวิตโดยไม่มีเงื่อนไข พวกเขารู้ว่าการให้คุณค่ากับตัวเอง ไม่ได้หมายถึงการต้องทำให้ทุกคนพอใจ พวกเขากล้าที่จะพูดว่า ไม่กับสิ่งที่ไม่ใช่ พวกเขาไม่รู้สึกผิดเมื่อปกป้องพลังงานของตัวเอง และนี่คือสิ่งที่ทำให้พวกเขาดูมีคุณค่าในสายตาคนอื่น ลองนึกถึงคนที่คุณเคารพและชื่นชม พวกเขามักจะไม่ใช่คนที่ยอมให้ใครมาใช้ประโยชน์จากตัวเองง่าย ฮ่าฮ่า พวกเขารู้ว่าคนที่เคารพตัวเองคือคนที่คนอื่นจะเคารพเช่นกัน พวกเขาไม่ได้กลัวการถูกมองว่าเข้าถึงยาก แต่พวกเขาให้ความสำคัญกับคุณภาพของความสัมพันธ์มากกว่าปริมาณของคนรอบตัว พวกเขารู้ว่าคนที่มีค่าไม่จำเป็นต้องเป็นที่ชื่นชอบของทุกคน แต่เป็นคนที่ดึงดูดคนที่ใช่เข้ามาเอง พวกเขาไม่ได้กลัวการเดินออกจากความสัมพันธ์ที่ไม่ดีต่อใจ พวกเขาเข้าใจว่าไม่ใช่ทุกคนสมควรได้รับพื้นที่ในชีวิตของพวกเขา และเพราะพวกเขามีขอบเขตที่ชัดเจน คนอื่นจึงรู้สึกว่าการได้อยู่ใกล้พวกเขาเป็นสิ่งที่มีค่า พวกเขาไม่ใช่คนที่ใครก็สามารถเข้าถึงได้ง่าย แต่เมื่อใครได้รับความสนใจจากพวกเขา คนคนนั้นจะรู้สึกได้ว่ามันมีความหมายจริง ฮ่าฮ่า และนี่คือสิ่งที่ทำให้พวกเขามีพลังดึงดูด พวกเขาไม่ได้ต้องการเป็นที่รักของทุกคน แต่พวกเขารู้ว่าคนที่เหมาะสมจะเข้ามาเอง และนั่นคือเหตุผลที่ทำให้พวกเขาเป็นที่หลงใหล โดยไม่ต้องพยายามเลย อีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้พวกเขามีเสน่ห์ คือพวกเขาไม่ยึดติดกับสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ พวกเขาเข้าใจว่าทุกอย่างมีจังหวะของมัน บางคนเข้ามาในชีวิตเพื่อให้บทเรียน บางคนเข้ามาเพื่ออยู่กับเราในช่วงเวลาหนึ่ง และบางคนก็เดินจากไปโดยไม่มีเหตุผลที่ชัดเจน แต่พวกเขาไม่ปล่อยให้สิ่งเหล่านั้นมาทำลายพลังงานของตัวเอง พวกเขารู้ว่ายิ่งยึดติดกับสิ่งที่ไม่ใช่ ยิ่งเสียโอกาสให้กับสิ่งที่เหมาะสมกว่า ลองนึกถึงคนที่คุณเคยพบเจอแล้วรู้สึกว่าพวกเขาไม่แบกความหนักใจของชีวิตมากเกินไป พวกเขาไม่ได้ทำตัวเป็นเหยื่อของโชคชะตา แต่เลือกที่จะเดินต่อไปโดยไม่ปล่อยให้อดีตฉุดรั้ง พวกเขาเข้าใจว่าไม่ว่าชีวิตจะเป็นอย่างไร พวกเขาสามารถเลือกวิธีตอบสนองได้เสมอ และนี่คือสิ่งที่ทำให้พวกเขามีพลังบางอย่างที่ทำให้คนอื่นอยากอยู่ใกล้ พวกเขาไม่ใช่คนที่จมอยู่กับอดีต หรือกังวลกับอนาคตจนลืมใช้ชีวิตในปัจจุบัน พวกเขามีความสุขกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้า พวกเขารู้ว่าไม่จำเป็นต้องมีทุกอย่างพร้อมก่อนถึงจะรู้สึกดีได้ พวกเขาใช้ชีวิตด้วยความเบาสบาย และเพราะแบบนั้นคนรอบข้างจึงรู้สึกว่าอยู่กับพวกเขาแล้วไม่เครียด พวกเขาไม่แบกพลังลบติดตัว พวกเขาไม่โทษสิ่งรอบข้างเมื่อชีวิตไม่ได้เป็นอย่างที่ต้องการ แต่พวกเขาเลือกที่จะปรับตัวและเดินหน้าต่อ พวกเขาไม่ต้องการให้ทุกอย่างเป็นไปตามที่ตัวเองคิดเสมอไป แต่พวกเขาเปิดใจให้กับความเป็นไปได้ใหม่ ฮ่าฮ่า และนี่คือสิ่งที่ทำให้พวกเขามีเสน่ห์ พวกเขาไม่ได้ใช้ชีวิตด้วยความกลัว แต่ใช้ชีวิตด้วยความมั่นใจ และเพราะแบบนั้นใครๆก็อยากอยู่ใกล้พวกเขา โดยที่พวกเขาไม่ต้องพยายามให้ใครมาหลงใหลเลย อีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้พวกเขามีเสน่ห์ คือพวกเขาเป็นคนที่เต็มไปด้วยพลังชีวิต พวกเขาไม่ได้ใช้ชีวิตแบบเดิมซ้ำไปมาอย่างไม่มีเป้าหมาย แต่พวกเขามีความกระตือรือร้นที่จะเติบโต พวกเขาสนใจสิ่งใหม่ๆ สนใจที่จะเรียนรู้ และเปิดรับประสบการณ์ที่ทำให้ตัวเองพัฒนาไปข้างหน้า ลองนึกถึงคนที่มีความหลงใหลในบางสิ่งจริง ฮ่าฮ่า เมื่อพวกเขาพูดถึงสิ่งนั้นคุณจะรู้สึกได้ถึงพลังงานของพวกเขา พวกเขาไม่จำเป็นต้องเป็นคนที่ดังที่สุดในห้อง แต่พวกเขามีพลังบางอย่างที่ทำให้คนอื่นอยากฟัง พวกเขาไม่ได้ใช้ชีวิตแบบรอให้ทุกอย่างมาหาพวกเขา แต่พวกเขาลงมือทำเพื่อให้ได้ในสิ่งที่ต้องการ และนี่คือสิ่งที่ทำให้พวกเขาแตกต่าง พวกเขาไม่ได้เป็นคนที่รอคอยโอกาส แต่เป็นคนที่สร้างโอกาสให้กับตัวเอง พวกเขาไม่รู้สึกว่าชีวิตต้องเดินไปตามเส้นทางที่ถูกกำหนดไว้ แต่พวกเขากล้าที่จะออกนอกเส้นทางหากรู้สึกว่ามันไม่ใช่ พวกเขาไม่ยอมให้ตัวเองติดอยู่ในกรอบที่สังคมสร้างขึ้น แต่พวกเขากล้าจะเลือกเส้นทางของตัวเอง และเพราะพวกเขามีพลังแบบนี้ คนรอบตัวจึงรู้สึกว่าพวกเขาเป็นคนที่มีชีวิตชีวา พวกเขาทำให้คนอื่นรู้สึกอยากใช้ชีวิตให้มีความหมายมากขึ้น พวกเขาไม่ได้ใช้ชีวิตแบบปล่อยให้วันเวลาผ่านไปเฉย ฮ่าฮ่า แต่พวกเขาทำให้ทุกวันมีคุณค่า และนี่คือสิ่งที่ทำให้พวกเขาเป็นที่หลงใหล พวกเขาไม่ได้ใช้ชีวิตเพื่อทำให้คนอื่นประทับใจ แต่พวกเขาใช้ชีวิตในแบบที่ตัวเองภูมิใจ และนั่นทำให้ใครหลายคนอยากอยู่ใกล้ โดยที่พวกเขาไม่ต้องพยายามเลย อีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้พวกเขาเป็นที่หลงใหล คือพวกเขามีความสุขในแบบของตัวเอง พวกเขาไม่ได้รอให้สิ่งภายนอกมาทำให้พวกเขามีความสุข แต่พวกเขาสร้างความสุขจากภายใน พวกเขาไม่ได้มองว่าความสุขคือสิ่งที่ต้องไขว่คว้า แต่เป็นสิ่งที่สามารถเลือกได้ในทุกวัน ลองนึกถึงคนที่ดูเหมือนจะพึงพอใจกับชีวิตของตัวเองเสมอ พวกเขาไม่ได้ใช้เวลาทั้งหมดไปกับการเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น พวกเขาไม่ต้องการให้ชีวิตดูสมบูรณ์แบบในสายตาคนอื่น แต่พวกเขารู้สึกดีในแบบที่ตัวเองเป็น และนี่คือสิ่งที่ทำให้พวกเขามีพลังดึงดูด เพราะเมื่อคนเรามีความสุขจากภายใน พลังงานที่ส่งออกมา ก็จะทำให้คนรอบตัวรู้สึกดีไปด้วย พวกเขาไม่ได้ใช้ชีวิตเพราะต้องทำตามความคาดหวังของใคร พวกเขาไม่จำเป็นต้องมีทุกอย่างเหมือนที่สังคมบอกว่าควรมี พวกเขาเลือกเส้นทางของตัวเอง และพวกเขามีความสุขกับเส้นทางนั้น พวกเขาไม่ต้องการให้ใครมายืนยันว่าพวกเขาเดินถูกทาง เพราะพวกเขารู้ว่าทุกคนมีเส้นทางที่แตกต่างกัน และเพราะพวกเขาเข้าใจสิ่งนี้ พวกเขาจึงมีอิสระจากความกดดันที่คนส่วนใหญ่มี พวกเขาไม่ได้ใช้ชีวิตเพื่อสร้างความประทับใจให้ใคร แต่พวกเขาใช้ชีวิตเพื่อให้ตัวเองมีความหมาย และเพราะแบบนั้นคนอื่นจึงอยากเข้าใกล้ พวกเขาทำให้คนรอบตัวรู้สึกว่า ชีวิตไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบถึงจะมีความสุขได้ และนี่คือสิ่งที่ทำให้พวกเขาเป็นที่หลงใหล โดยที่พวกเขาไม่ต้องพยายามเลย